สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเตอร์ story เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า มด ก็คือตัวปัญหา ที่มักจะสร้างความปวดหัว หรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเราอยู่เสมอ ในทุกๆ ครั้งที่เราพบเห็นหรือพบเจอตัวมด ที่จะมาเดินป้วนเปี้ยนหรือเดินมาให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ และยิ่งถ้าเป็นพวกมดคันไฟหรือเป็นมดที่มีพิษด้วยแล้ว ก็ยิ่งต้องคอยระวังให้ดีเลยนะครับ ในการกำจัดหรือป้องกันก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายวิธีให้เลือกใช้ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีกำจัดมดที่ได้ผลเร็วอีกหนึ่งวิธีแบบง่ายๆ ให้ลองนำไปใช้ทำไว้ป้องกันหรือกำจัดมดกันดูนะครับ ก็คือจะใช้เป็นแป้งที่เราใช้ทาตัวแบบนี้ หาได้ง่ายๆในบ้านนะครับ จะเป็นแป้งธรรมดา แป้งเด็กหรือแป้งเย็นก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีถ้าเลือกใช้เป็นแป้งเย็นได้ก็จะดีกว่านะครับ จากนั้นก็ให้เรานำแป้งไปโรยตรงบริเวณที่มีมดมาอาศัยอยู่ได้เลย โรยลงไปให้ทั่วเลยนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ จะมีมดเริ่มเข้ามาทำรังอาศัยอยู่ แล้วก็กำลังเริ่มที่จะมีตัวมดเพิ่มมากขึ้นด้วย ถ้าตรงไหนที่มีรังมด ดินตรงนั้นก็จะมีลักษณะเป็นขุยๆขึ้นมานะครับ และถ้าเราเจอรังแบบนี้ก็ให้รีบหาวิธีมากำจัดให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยให้มดขยายรังใหญ่มากจนเกินไป เพราะว่าจะทำให้จัดการได้ยาก ยิ่งถ้าเรามองไม่เห็นรัง หรืออาจจะเผลอเดินไปเหยียบเข้าที่รังมด ก็อาจจะโดนลุมกัดจนเป็นแผลได้นะครับ และก่อนที่มดจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นไปกว่านี้ เราต้องจัดการตั้งแต่เนิ่นๆในตอนนี้เลยนะครับนำแป้งมาโรยลงไปให้โดนที่ตัวมดด้วยเลยก็จะยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวลองมาสังเกตอาการมดหลังจากที่เราเริ่มโรยแป้งลงไปกันดูนะครับ พอเราโรยแป้งลงไป จากตัวมดที่เดินเคลื่อนไหวอยู่เร็ว ก็จะเริ่มเดินได้ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ก็เพิ่งจะโรยแป้งลงไปเพียงแค่แป๊บเดียวยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแป้งที่ไปสัมผัสหรือโดนเข้าที่ตัวมดทำให้มดเกิดการระคายตัวก็เป็นได้ จากการที่เราเห็นนะครับ แล้วก็จะทำให้เดินหรือเคลื่อนไหวตัวได้ช้าลงด้วย ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวมดก็จะย้ายรัง หรือหนีไปจนหมดไม่กลับมาอาศัยอยู่อีกนะครับ ก็ให้เราโรยแป้งลงไปตามทางเดินของมด หรือโรยแป้งลงไปให้รอบๆบริเวณที่มีมดมาอาศัยอยู่ให้ทั่วเลยนะครับ และถ้าจะให้ได้ผลหรือไล่มดออกไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าตรงไหนที่เป็นดิน มดอาจจะหลบซ่อนตัวลงไปในรู ก็ให้เรามองหาทางเข้ารู แล้วก็คุ้ยดินพลิกดินแถวๆนั้นขึ้นมาสักหน่อย จากนั้นก็นำแป้งมาโรยลงไปให้ทั่ว ก็จะทำให้มดที่แอบอยู่ด้านล่าง สัมผัสเข้ากับแป้งที่เราโรยลงไปได้อย่างทั่วถึงนะครับ ส่วนมดที่โดนแป้งเข้าไปเต็มๆ ก็อาจจะตายได้เหมือนกันในบางส่วนนะครับ หลังจากนี้ก็ให้เราทิ้งเวลาไว้สักพัก แล้วค่อยกลับมาดูใหม่นะครับ มดก็จะค่อยๆทิ้งรังแล้วก็หนีไปไม่กลับมาให้เห็นอีกเลยนะครับ และเราอาจจะนำวิธีนี้ไปใช้จัดการกับมดที่มาแอบอาศัยอยู่ตามใต้กระถางต้นไม้ก็ได้นะครับ โดยการใช้แป้งโรยใส่ลงไปตามใต้กระถาง ก็จะช่วยจัดการกับมดให้หนีออกไปได้โดยเร็วกว่าวิธีอื่นๆได้ด้วยนะครับ หรือถ้าเราเจอมดเดินอยู่ตามรอบๆบ้าน เราก็นำแป้งมาโรยป้องกันไว้ตามทางเดินของมดได้เลย ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้มดเข้ามารบกวนได้นะครับ ก็ลองนำวิธีที่แนะนำมาทั้งหมดนี้ไปจัดการหรือใช้กำจัดมดที่มารบกวนที่อยู่อาศัยของเรากันดูได้เลยนะครับ